สวัสดีค่ะทุกคน พบกับส้มในช่องแม่บ้านแคลิฟอร์เนียนะคะ ในวันนี้ส้มจะพาทุกคนมาตัด ไอ Artichoke นะคะ ที่อยู่ตรงนี้นะคะ ดอกอาร์ทิโชกนะคะ เดี๋ยวเราจะนำมันไปทำอาหารนะคะ หลายๆ คนคงไม่รู้ว่าเรากินมันยังไงนะคะ เพราะว่าเมืองไทยมันไม่มี ตอนที่ส้มอยู่เมืองไทยส้มก็ไม่เห็นว่ามันมีนะคะ ไม่เคยเห็นเลย ไม่เคยกินเลย แต่พอมาอยู่ที่อเมริกาฝรั่งพากินนะคะ เดี๋ยวเราไปตัดดอกอาร์ติโชกกันเลยนะคะ ทุกคน ก่อนที่มันจะค่ำนะคะ เริ่มหิวแล้วเนาะ เริ่มจากดอกใหญ่เลยนะคะ ทุกคน นี่เลยดอกใหญ่ๆ อย่างใหญ่เลย อร่อยน่าดูเลยค่ะ healthy มาก ๆ เลย เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่กระมังก่อน วางไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ ทุกคน แล้วมันยังมีอีกหลายดอกที่เราจะตัดมัน นี่เลยอุ๊หักเลย นี่เลย ตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน ได้ดอกเดียวดอกใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราอันนี้เราจะปล่อยไว้ให้มันเป็นดอกใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาตัดกันอาทิตย์หน้า นี่เลยดอกเล็กก็เอามาด้วย 2-3 ดอกส้มอยากจะรู้ว่ารสชาติมันต่างกันยังไงหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปเก็บถั่วลันเตากันนะคะ ทุกคน นี่เลย ยังมีที่ยังไม่ทันได้ปลูกอีกนะคะ เพิ่งเพาะไว้จากเมล็ดเก่าของมันเนี่ยแหละ ได้น้ำมันมะกอกมาแล้วนะคะ ทุกคน อากาศหนาวนะคะ วันนี้ หนาวสำหรับส้มเป็นหวัดเนาะ เดี๋ยวส้มก็จะเอา olive oil ใส่ แบบนี้เลย <laughs> I think one by one will be good, huh, for wrapping it, huh?
Make sure you get a lot right there in the center.
Yeah.
เดี๋ยวเราก็จะเอามันห่อฟอยล์นะคะทุกคน ที่จริงเอาไปต้มหรือเอาไปนึ่งก็ได้นะคะ ไม่ต้องมาห่อแบบนี้ แต่ส้มอยากได้กลิ่นควันไฟนะคะ วันนี้ ก็เลยเอาแบบนี้ นี่เลย จะเอาไปวางไว้แบบนี้เลย olive oil ใส่นะคะ น้ำมันมะกอก เกลือ แค่นั้น เนื้อวัวนี้ไม่มีกระดูกนะคะ เขาเรียกเนื้อ tri-tip นะคะ เดี๋ยวส้มจะเอาใส่ น้ำมันมะกอกอีกแล้ว น้ำมันมะกอก น้ำมันมะกอกแล้วก็เกลือนิดหน่อย แล้วก็นี่เลยนะคะพริกไทย พริกไทยดำ หมุน
Perfect.
อืม yummy.
They're perfect.
Very good. เป็นเนื้อนะคะที่เราจะเอาไปใส่นี่ เราจะทำให้มันครึ่งสุกครึ่งดิบนะคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า medium rare
Oh yeah.
Ooh, yeah.
Mm. So smoky and good.
เรากินตรงนี้นะคะทุกคน นี่เลย เราจะกินตรงนี้ที่มันขาวๆตรงนี้นะคะ เราจะกินมัน นี่เลยเราจะกัดกินตรงนี้
Yeah.
นี่เลย เนื้อที่ส้มชอบเป็นแบบนี้ โอเค เดี๋ยวส้มจะให้ทุกคนดูนะคะว่ามันเป็นยังไงที่เรากินข้างในนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาตรงนี้ออกนะคะ สิ่งที่อร่อยที่สุดของ Artichoke ก็จะเป็นตรงนี้นะคะ อุ้ยร้อนนะคะทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึงหาส้อมก่อน Cauliflower is very good. ตอนนี้ก็เริ่มจะมืดแล้วก็หนาวแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เราก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ.